โอเคค่ะ Good morning student.
Good morning
Good morning,
Teacher.
teacher.
Morning.
Good โอเคค่ะ Good morning นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ กับ Teacher Game นะคะ แล้ววันนี้นะลูกเราจะอยู่หน่วยที่สี่แล้วนะคะ ขึ้นหน่วยที่สี่นะคะ แล้ววันนี้ today นะคะก็จะเป็น topic ภาษาต่างประเทศนะคะ ในภาษาไทยนะคะ ภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเนาะเราไปดูกันเลยค่ะว่า ภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนั้นนะคะเขานำมาใช้อย่างไรนะคะ และมีหลักวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะ
มือไปไหน มืออะ
ปิดไมค์ด้วยนะคะ ปิดไมค์ด้วยนะ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะว่า ภาษาต่างประเทศนะคะลูกที่เรายืมมาใช้นะคะ ในภาษาไทยเนี่ยนะคะ มีการนำมาใช้ปนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ และนำมาใช้อย่างไรนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยจะมีการติดต่อสัมพันธ์กันกับต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะในด้านของการค้าขายนะคะ การศึกษาและก็การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และก็ทางวิทยาการต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้ภาษาไทยของเราเนี่ยนะคะ มีภาษาที่ใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพียงพอกับการใช้รวมถึงสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารด้วยนะคะ ภาษาต่างประเทศนะคะ ที่นำมาใช้ก็จะมีภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ มีภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาชวามาลายูนะคะ เสร็จแล้ววันนี้ teacher จะสอนนะคะ teacher จะสอนคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศก็คือภาษาจีนนะคะ และก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะลูก เราควรที่จะรู้เรียนรู้หลักการสังเกตก่อนว่าคำไทยแท้ของเราเนี่ยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยอ่าทีนี้เรียนดูนะคะ
วิชาอะไร
อ่าหลักการสังเกตนะคะ สังเกตลักษณะคำไทยแท้นะคะ และคำที่มาจากภาษาอื่นๆนะลูกอ่าดูคำไทยแท้ก่อนนะคะ
วิชาอะไร
ตอนนี้ขอให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะ ถ้า teacher ยังไม่ได้ถามปิดไมค์ก่อนนะลูก น้องจินลูกน้องจินปิดไมค์ก่อนนะคะ อ่าโอเคเราไปดูลักษณะของคำไทยแท้กันนะคะมีหลักการสังเกตคือหนึ่งนะคะคำไทยแท้มักจะเป็นคำพยางค์เดียวนะคะอย่างเช่นคำว่าพ่อแม่กินนก นะคะต่อไปลักษณะการสังเกตคำไทยแท้ลักษณะที่สองนะคะก็คือ ตัวสะกดตรงตามมาตรา นะคะอย่างเช่นคำว่ากบ ลิงเป็ดตามบ้านนะคะเราลืมกับยังลูกว่ามาตราตัวสะกดมีกี่มาตราลูกมีมาตราอะไรบ้างคะแม่กดแม่กบแม่กงแม่กล อ่าแม่กลแม่เกยแม่เกิลใช่ไหมคะ อ่าถ้าคำไหนตรงตามมาตราตัวสะกด นะคะคำนั้นจะจัดอยู่ในคำไทยแท้นะคะต่อไปข้อที่สามนะคะจะมีรูปวรรณยุกต์และก็เสียงนะคะเสียงวรรณยุกต์เนี่ย เพื่อแสดงความหมายของคำที่มันแตกต่างกันอย่างเช่นขานะคะใส่วรรณยุกต์เข้าไปวรรณยุกต์เอกก็กลายเป็น ขา ใส่วรรณยุกต์โทเข้าไปก็กลายเป็นค่า นะคะต่อไป อ่าต่อไปนะคะลักษณะข้อที่สี่ นะคะคำที่ออกเสียงไอ นะคะมีรูปวรรณยุกต์ที่ใช้ได้ดังนี้นะลูก ผสมสระไอไม้ม้วนนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบคำที่เป็นคำไทยแท้นะคะก็จะมีคำว่าใย ไม้ นะคะให้สะพ้ายใช้ ใฝ่ใจใส่ไหลนะคะ เอ่อ ใครใครใบใส ใด ในนะคะชะใช่ใต้ใยใกล้อันนี้คือสระไอไม้ม้วน นะคะสระไอไม้ม้วน เนาะ ต่อไปผสมสระไอไม้มาลาย นะคะผสมสระไอไม้มาลายอย่างเช่นคำว่าไป นะคะคำว่าไข่ sorry นะลูก teacher ใส่ไม้มาลายผิดนะคะไข่คำว่าไก่คำว่าได้ นะคะ ต่อไปเป็นลักษณะข้อที่ห้าคำไทยแท้จะต้องไม่มีตัวการัน จำไว้เลยนะคะคำไทยแท้จะต้องไม่มีตัวการัน นะคะต่อไปข้อที่หก ไม่ใช้พยัญชนะ ตัวอะไรบ้างนะคะ หอระฆังนะคะชอกเชอ ยอหญิงดอชดา ตอประตักนะคะทอทอนามนโท ถอฐาน นอเนน ทอทงนะคะ สอสรา สอบฤษีนะคะ รอจุรา แล้วก็ลึลือ เพราะฉะนั้นถ้าคำที่มีตัวเหล่านี้แสดงว่าไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ ถ้ามีตัวเหล่านี้ไปเป็นตัวสะกดหรือไปเป็นพยัญชนะต้นนะคะ จะต้องไม่เป็นคำไทยแท้แน่นอนนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำไทยแท้กัน เช่นคำว่าพ่อนะคะคำว่าเสื้อ ม้า นิ้วนะคะ แมว บ้านอ่าสังเกตดูพ่อใช่ไหมลูกพ่อเป็นพยัญชนะอ่า sorry ค่ะ เป็นคำหนึ่งพยางค์นะคะ เสื้อก็เป็นคำหนึ่งพยางค์เช่นกัน ม้าหนึ่งพยางค์นิ้วอ่านิ้วก็เป็นหนึ่งพยางค์แล้วก็เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ แมวนะคะก็เป็นคำหนึ่งพยางค์ตรงตามมาตราเช่นกันนะคะ บ้านหนึ่งพยางค์ก็ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไป เรามาดูนะคะ ลักษณะคำที่มาจากภาษาอังกฤษอ่าเรายืมเอาคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยนะคะ ใช้อย่างไรนะคะ นักเรียนยังมีคนเปิดไมค์อยู่นะลูกปิดไมค์ก่อนนะคะ เดี๋ยว teacher ถามนักเรียนค่อยเปิดไมค์นะนะคะ จินดารัตน์ใครชื่อจินดารัตน์ลูก จินดารัตน์ปิดไมค์ก่อนนะคะ teacher ยังไม่ได้ถามเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะอ่าต่อไปเราไปดูนะคะลักษณะคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะเรายืมเอาคำภาษาอังกฤษได้มาจากไหนอะลูกก็มาจากการติดต่อค้าขายนะคะแต่ก่อนนี้นะคะประเทศไทยนะคะก็ใช้วิธีการติดต่อค้าขายกันกับประเทศอังกฤษนะคะไทยก็เลยหยิบยืมเอาคำที่มาจากภาษาอังกฤษบางคำนะคะมาใช้กับภาษาไทยนะคะมาใช้เป็นภาษาไทยนะลูกอ่าเรามาดูกันนะคะคำที่มาจากภาษาอังกฤษมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่งกำหนดเสียงนะคะกำหนดเสียงในภาษาไทยให้เข้ากับเสียงคำในภาษาอังกฤษอย่างเช่นกาแฟไทยนะคะออกคำว่า coffee ที่มาจากภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะลูกไทยจึงแปลงนะคะหรือว่าแปลจากคำว่า coffee นะคะก็กลายเป็นคำว่ากาแฟอ่าไทยก็ใช้คำว่ากาแฟนะคะ ต่อไปโทรศัพท์ คำว่าโทรศัพท์ก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ คำว่าโทรศัพท์ก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะไทยใช้คำว่า telephone ไม่ได้ นะคะออกเสียงคำว่า telephone ไม่ได้ ไทยใช้เป็นโทรศัพท์แทนนะคะโทรศัพท์หมายความว่าอย่างไรนะคะโทรศัพท์ก็หมายถึงระบบโทรการโทรคมนาคมนะคะซึ่งใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้าเป็นเครื่องมือในการสื่อสารนะคะสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ในระยะที่ไกล นะคะ ต่อไป คนไทยนะคะใช้ภาษาอังกฤษแบบทับศัพท์นะคะทับศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่าเทนนิส นะคะพลาสติก คุกกี้คอมพิวเตอร์ไอศครีมอย่างเงี้ยฟุตบอลนะคะไทยก็นำคำภาษาอังกฤษมาใช้เช่นกันนะคะ
ครูครับผมไม่ได้ยินเสียงครูครับ
มีใครไม่ได้ยินเสียง teacher อีกไหมคะลูก
ผมได้ยินอยู่ครับ
แสดงว่าหนูจะต้อง
ครูครับเสียงครูสะดุด
แสดงว่านักเรียนจะต้องใช้อะไรลูกหูฟังนะลูกหนูต้องใช้หูฟังนะ
หูฟัง
ใช
เสียงค่รูสะดุดครับ
ถึงจะได้ยิน อะไรนะ อ่ะโอเค teacher ไปต่อเลยนะคะ ต่อไป อ่าคำนะคะคำภาษาอังกฤษนะคะที่คนไทยนำมาใช้ในการสร้างคำบัญญัติขึ้นนะคะเพื่อใช้แทนภาษาอังกฤษอย่างเช่น วิดีโอ นะคะ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะลูก อ่าอย่างเช่นคำว่าวิดีโอ นะคะ ศัพท์บัญญัติขึ้นมาคือวิดีทัศน์ นะคะคนไทยใช้คำว่าวิดีทัศน์ขึ้นมานะคะ ออฟฟิศนะคะออฟฟิศไทยบัญญัติคำขึ้นมาใช้ใหม่นะคะก็คือคำว่าสำนักงานหรือว่าที่ทำการนะคะต่อไปเฟอร์นิเจอร์นะคะไทยก็นำมาทับศัพท์ใหม่นะคะหรือว่า เป็นศัพท์บัญญัติขึ้นมาใหม่นะคะคือคำว่าเครื่องเรือนนะคะ air condition นะ air conditioner นะคะก็หมายความว่าอะไรคะเครื่องปรับอากาศนะคะต่อไปเมนูก็คือรายการเลือก นะคะบาร์โค้ดรหัสแท่งนะคะ mobile phone ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่เห็นไหมคะว่าคำเหล่านี้ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน นะคะคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันล้วนแล้วแต่การยืมคำมาจากภาษาอื่น นะคะน้อยมากที่จะเป็นคำไทยแท้นะคะน้อยมากเลยที่จะเป็นคำไทยแท้นะคะ อ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ อย่างเช่นอ่าขอให้นักเรียนชั้นอ่า five slash one ค่ะ read together ค่ะ อ่านพร้อมกัน one two three ห้าทับหนึ่งลูกห้าทับหนึ่งอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่า อ่านพร้อมกันเลยลูก one two three
เค้ก โดนัท นัทไอศครีม
ไอศครีม
แอโรบิก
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 แคป
แคปซู
good ค่ะ
ล
ซูล
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ทอฟฟี่
ทอฟฟี่
เล
เลเชอ
เซอร์
ร์
วิตามิน
วิตามิน
เก
เก
ม
ม วี
วี
ครีม
วี
น้ำ
กราฟ
เบนซิน
เบนซิน
อี
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
โปร
โปรตีน
ตีน
ส
สวิต
สวีท
วิต
ตามิน
วิตามิน
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตีลูกพาสปอร์ต
ว ซ่า
โอเค very good ค่ะ ปิดไมค์ได้เลย อ่า thank you นะคะ five slash one โอเคค่ะ ปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ อชิตพล ปิดไมค์ก่อนค่ะ โอเค อ่า โอเคนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษที่เราใช้เห็นไหมลูก เกมอย่างเงี้ยที่เราคุ้นเคยกันคำว่าไอศครีมนะคะ ที่เราคุ้นคุ้นเคยกัน เค้กไดโนเสาร์นะคะ วิตามินที่เราพูดกัน สวิปนะคะ สวิปไฟนะคะ แบบนี้นะคะคำเหล่านี้ก็ล้วนแล้วมาจากภาษาอังกฤษทั้งสิ้นนะคะ ต่อไป เป็นลักษณะคำที่มาจากภาษาจีน เราไปดูภาษาจีนกันบ้างนะคะลูก อ่า ภาษาจีนเข้ามาได้อย่างไรนะลูก ก็มาจากการค้าขายเหมือนกัน หรือรวมแล้วก็มาจากการค้าขายค่ะเป็นหลักนะคะ แล้วก็อาจจะติดต่อเกี่ยวกับราชการนะคะด้วยเนาะอ่าเรามาดูคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ มีลักษณะดังนี้หนึ่งมักมีพยางค์เดียวเหมือนกันกับคำไทยแท้เลย แต่อาจจะแตกต่างกันที่การใช้วรรณยุกต์นะคะ อย่างเช่นอ่าสักครู่นะคะลูก เหลือเวลาอีกสิบนาทีเดี๋ยว อ่าอย่างเช่นคำว่าเกี๊ยวใช่ไหมคะ คำว่าเกี๊ยวนะคะคำว่า แซ่นะคะคำว่าห้างนะคะคำว่าตั๋ว อ่าเจี้ยวอย่างเงี้ยเต้าเจี้ยวเห็นไหมเจี้ยนนะคะคำว่าเต้าเจี้ยวก็เช่นกันคำว่าเจี้ยนนะคะก็เหมือนกันนะคะต่อไป ลักษณะที่สองนะคะคำส่วนใหญ่มักมีรูปวรรณยุกต์ นะคะคำที่มาจากภาษาจีนส่วนใหญ่นะลูกก็มักจะมาจาก sorry ค่ะมักจะมีรูปวรรณยุกต์นะคะยกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วย เอ่อ ก๋วยจี้นะคะเต้าเจี้ยวนะคะเต้าหู้ยี้เต้าส่วน นะคะ เหล่านี้นะคะเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากภาษาจีนกันบ้าง ขอเป็น five slash three ค่ะอ่านพร้อมกัน one two three
หอยจอ
หอย
หอยจ้อ
หอย ฮัลโหล เอียะ โลเอียะ
อ่ะ
โล
ฮัลโหล
โล
โอ
มี
ปี
ห้าง เก่ง
เอง งู โอเค โอเคค่ะโอเค five slash three ต่อไปขอเป็น five slash two ค่ะ five five slash two one two three ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว โอเตี๋ยว โอ ฮัลโหล ฮัลโหล ยี่ห้อ เกาเหลา
เกาเหลา
หัว
หัว ซาลาเปา
เอา เอ็ก
เก๊กฮวย
ไว้
บ๊วย
ตี
เซียมซี
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยชินแส
ปิง แซ ยิด
ใต้ฝุ่น โอเคนะคะนี่คือตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีนนะคะที่คนไทยนะคะนำมาใช้ในภาษาไทยนะคะ อ่าโอเค teacher มีตัวอย่างมาให้อีกอย่างเช่นคำว่าโจ๊ก นะคะคำว่าก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วยนะคะแล้วก็ตะหลิวนะคะก็มาจากภาษาจีนเช่นกันนะคะ อ่า โอเคหลังจากที่เราได้เรียนนะคะเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันแล้วมีภาษาอะไรบ้างลูก
จีนกับอังกฤษครับ
ภาษาจีนและ
อ่าจีนกับ
กับอังกฤษครับ
โอเค ภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้เราลองมาทำบททดสอบหลังเรียนกันบ้างนะคะอ่านักเรียนลองดูจากรูปภาพนะคะ Look at the picture ที่ teacher ให้มานะคะ ที่ teacher ให้มา นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นคำไทยแท้
จอบครับ
อ่าจอบไปดูสิคะ
จอบกับหมอ ครับ
ถูกต้องค่ะ จอบหนึ่งคำและอ่าคำว่าอะไรอีกลูก
หมอครับ
หมอครับ
อ๋อครับ
หมอ very good ค่ะ แล้วซาลาเปาล่ะลูกซาลาเปาเป็นคำอะไร
จีนครับ
เป็นคำจีนครับ
จีนครับ
มากค่ะ โอเค เก้าอี้ล่ะลูก
จีน
จีน
จีนแท็กซี่ล่ะคะ
ครับ
แท็กซี่
อังกฤษครับ
อังกฤษครับ
อังกฤษ very good ค่ะ ปุ้งกีค่ะ
ภาษาจีนครับ
จีนครับ
ภาษาจีน โอเค เต้าหู้ลูก เต้าหู้เป็นคำที่มาจากภาษาอะไรคะ
จีนครับ
จีนจีนครับค่ะ
จีน โอเค very good ค่ะ วัวค่ะลูก
ไทยครับ
ไทยครับ
ไทยค่ะ
เก่งมาก แซนด์วิชค่ะ
อังกฤษครับ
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 very good ค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะคำว่าแม่
ไทยครับ
ไทยครับ
ไทยครับ ไทยค่ะ
ไทย very good ค่ะ สกอตเทป
อังกฤษครับ
อังกฤษครับ อังกฤษค่ะ
อังกฤษ โอเค ต่อไปส้มค่ะ
ไทยครับ
ไทย
ไทยครับ
เก่งมากค่ะ อันนี้คือตัวอย่างแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะ เข้าใจแล้วสามารถจำแนกได้ว่าคำไหนนะคะมาจากภาษาอะไรในต่างประเทศนะคะ และอะไรคือคำไทยแท้นะคะ โอเค teacher ขอฝาก homework นะลูก homework ในหน้าที่
โอ้
โอ้โหทำไมล่ะลูก อ่า homework นะคะ มีหน้าที่ห้าสิบห้านะคะห้าสิบห้า ห้าสิบหกอ่า ตรงนี้นักเรียนสามารถ capture ได้เลยค่ะ ถ่ายรูปไว้ค่ะ cap ไว้นะคะ
Teacher ครับแคปยังไงครับ
ไม่เป็นไร cap ไม่ได้ เดี๋ยว teacher จะส่งรูปภาพตรงนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มแจ้งนักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามี homework นะคะ อ่า มีใครสงสัยตรงไหนไหมลูก Do you have question ค่ะ
Teacher ครับผมไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ
ไม่มีแบบฝึกหัดเดี๋ยว teacher หาให้นะคะ เดี๋ยว teacher โทรให้แม่มาเอาเล่มใหม่นะลูก
ห้าสี่ห้าสิบ
อ่า มีใครมีคำถามไหมคะ ในเรื่องนี้ มีไหมลูก มีใครมีคำถามไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะ เจอกันใหม่ในวันพฤหัสค่ะ Goodbye.